ครับผมสวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านครับ สวัสดีเพื่อนๆ ไอ้ไส้น้องนุ่งครับ คุณพ่อทุกท่านแหละครับ อาจารย์ มื้อนี้ ตอนแรงๆครับ ตอนเย็นๆนี่แหละครับ ตอนเย็นๆหลังจากเมื่อวานนี่ก็ได้นกมาตัวหนึ่งครับ เป็นเฉลยของเจ้าสมานแล้วครับ เหตุการณ์ก็รุ่นระทึกอยู่ครับ เพราะว่า มันมีสองตัวแล้วครับ ที่ชิ่งกันครับ ที่สู้กันนะครับ อาจารย์ที่แย่งทิ้นกันนะ ก็ได้ตัวเสียงกลางครับ อาจารย์เหลือ ตัวสองกุก สองกุกเสียง น้อยหากลางครับ เสียงน้อยมาหากลางครับ อาจารย์ติดอ่างสองควมครับ ตัวย่างบ้านใดครับ อาจารย์ ว่างๆก็สิได้ไปจัดอยู่อาจารย์ โอ้ลักษณะการเข่าของมันเข่าแล้วออกเข่าแล้วออกครับอาจารย์ทั้งสองตัวเลยครับอาจารย์ว่านเนี่ย ยังว่ารุ่นคักรุ่นแน่ สู้คักอาจารย์ สู้ ผมใส่ต้น ไอ้ อย่างละต้นไอ้ท่อนครับต้นท่อนต้นท่อนคู่ครับกว่ามันสีมันหลายต้นแต่ว่าก็บ่สูงหรอกครับพอดีครับอาจารย์ โอ้ ได้มากอะเดี๋ยวผมจะเบิ่งโตต้นมันครับอาจารย์สำหรับมื้อนี้ก็ สิมา ให้พี่น้องเบิ่งค้อนนะครับเมื่อวานไปเอาค้อนมาก็ยังบ่ได้เหยียบอยู่เลยอาจารย์ค้อนพะเนียดไหมอาจารย์ มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดอกพะเนียด เห็นกว่าล้านแล้วครับเห็นกว่าล้าน เป็นไม้ประดู่ครับ อาจารย์ สัดส่วนหรือ มิติของมันก็ เป็นลักษณะนี้แหละอาจารย์ เห็นกว่าล้าน ผมก็ เขาก็เฮ็ดแล้วของหันล่ะครับนี่บ่แม่นแล้วหรอกครับเฮ็ดรูปบ่ละขัดนะอาจารย์ อันนี้ วงตัวหรือขั้นฟาดนี่ตกประมาณ35เซนครับ35เซน นี่แหละครับ ผมก็เฮ็ดประมาณนี้แหละครับไอ้35เซนแหละครับที่ใหญ่สุดเลยครับนี่อาจารย์ ใหญ่สุดนะ ที่ตกประมาณนี้แหละครับ ผมคำนวณแล้วครับ สัดส่วนมันได้ครับ เอาอาจารย์มื้อนี้ก็สิได้ดัดค้อนนะครับค้อนนี่เครือเสตันมีแต่พอดีพอดีเลยอาจารย์ ผมเกียร์แต่ว่าก็ขอบใจนิโน่หลายๆที่ขึ้นในทุกเทื่อละอาจารย์นิโน่ ขึ้นตัดเครือเสตันให้ผมนะก็ไปน้ำกันนี่แหละครับซอยเหลือกัน โอ้ขึ้นต้นไม้เก่งครับ ก็สิได้ทำการดัดละครับ อาจารย์ทำการ ตัวใดที่มันโค้งสวยงามแล้ว ผมก็สิ ตากเลยครับ ตัวใดมันยังบ่นั่นยังบ่เข้าลูกก็สิ ใส่ ตัวดัดนี่แหละครับเนี่ย ดัดไว้มัน แห้ง ให้มันแห้งเลยก็ได้ครับอาจารย์ ช่วงนี้ค้อนเบิดอาจารย์ ค้อนเบิด อีกตัวหนึงครับเนี่ย เอาอาจารย์แล้ว เบิ่งกันควันกันครับกับเบิ่งนกเหรอครับอาจารย์ ครับผมอาจารย์นี่แหละครับควันที่ได้มาเมื่อนี้ครับเมื่อวานนี่ครับ เมื่อวานนี่ครับมีแต่อันแก่ๆครับคันแก่แก่เฮาใส่งานไปแล้วมันสิ แน่นสิงามเลยอาจารย์ โอ้ได้มาหลายครับนี่บ่มีอันถิ่มเลยครับนี่อาจารย์ ครับ รอแห้ง อาทิตย์หนึ่งก็สิบ่แห้งอยู่ติอาจารย์อาทิตย์หนึ่งนี่ผมก็ย้านบ่แห้งอยู่ครับ งามงามอาจารย์ แน่นๆเลย ผาเตียบละพันมาอาจารย์เมื่อวานนี่ นี่ครับหลังจากเป็นเอาควันมา นกก็ยังบ่ละเหยียบดอกอาจารย์กลับมาทันพอดีอาจารย์ กลับมาทันตอนเหยียบพอดี โอ้แต่มันหมานอยู่เด้อาจารย์เมื่อวานนี่ถือว่าหมานอยู่ครับเพราะว่าอัน เจ้าของเถียงเขาเจ้าอยู่หันว่า เป็นตออยู่ครับอยู่หันอยู่นี่มันมีสองตัวแล้วเขาเจ้ากับหูจักอยู่ครับ เพิ่นถามว่าหมานบ่ว่าซั่น ผมก็เลยว่าหมานอยู่ครับว่าซั่น ให้เบิ่งตัวตนนั้นนำกันหลายอาจารย์นี่ กินน้ำไม่บัวอาจารย์ ไล่ข้อแตกดีดีครับอาจารย์ ไล่ข้อแตกดีครับคุณ ผมถอดไอ้ขนเบิ่งอ่ะขนหางเบิ่งอ่ะใส่ดำอยู่อาจารย์ เป็นนกผมว่ามันมีนกเสียงกลางกับเสียงน้อยเหรอครับไอ้ที่ว่าแย่งชิงกันนะ ปะทะกันอยู่หันครับ ตลับปีก ก็ แตกอยู่ครับแตกมนงามอยู่ครับตลับปีกแล้วก็ ใบม่อนกลมครับ ใบม่อนกลม ครับแพ้เข้ามาก็แดงเติบอยู่ครับอยู่ไรอยู่ข้อมันนะ แดงครับ บ่อนี่บึงแก่ครับซ้ำ ติดเขาใหญ่เหรอครับทางเขาใหญ่ครับ คันนกไอ้เจ้าสมานครับบ่ค่อยได้ออกผมช่วงนี้ผมก็ฝึกนกไม้ไปนำ มันคั่งไหมครับคล้ายๆว่า โดนๆออกนี่สิใจฮ้อนโพดครับ เจ้าสมานนกต่อผมเนี่ย มันแบบว่ามันสิดิ้นในตุ่มนะครับดิ้นใจหายนะครับ คันมันออกดูมันก็บ่มีหยังหรอกครับอาจารย์คันโดนๆออกนี่ เป็นเรื่องว่า อยากเต้นในตุ่มครับ อ๋อผมก็สังเกตอยู่ครับ ยังว่า จักสิกินเหยื่อกินน้ำไปพู้นล่ะ เนี่ยอาจารย์ไล่ข้อผมก็ว่ามันไล่ข้อหลายเติบอยู่เลยอาจารย์ เป็นตาหูอยู่แล้วครับ ผมก็จับป้อนนั่นน้ำแล้วล่ะครับ จับป้อนน้ำ ยัดน้ำมันตับปลาไปเม็ดหนึ่งครับ รักษากันแล้ว <laughs> สังเกตแล้วครับ ว่ากินบ่กินเน่าบางตัวกลับมาบ้านนี่ ตอมใจก็มีอาจารย์ บ่กินน้ำกินเหยื่อตอมใจเลยครับตอมใจก็เหี่ยวแห้งลงม้อย เรียบร้อยครับ อันนี้ผมก็น้ำเต็มครับ นกไม้ต้องน้ำเต็มเทน้ำใส่ให้มันนั่นล้นรถครับ แปะให้มันไหลสดๆพุ่นล่ะครับ ผมวิธีของผมนะครับเข่าเต็มโปครับ อาจารย์วิธีเอานกไม้เนี่ย แล้วก็เป็นไปได้ก็ทำความสะอาดไอ้กรงแล้วครับ อันนี้ก็ ไอ้ตุ่มเก่าครับกรงเก่าครับนี่ เอาลองเบิ่งครับว่ามันสิรอดถึงบ่รอด อันนี้เฉลยว่านครับนี่ เดี๋ยวโอกาสที่ลอยไปจัดก้อนนี้โน่อยู่ดอกครับ อาจารย์ อันนี้ก็ เฉลยฟ้าใสแล้วครับนี่ คันแล้วล่ะครับ2-3 ขวม โอ้งามอยู่ดอกอาจารย์แต่ว่าดินผมสิบวชมันล่ะครับ การบวชนี่ก็คือเฮ็ดให้นก เชื่องล่ะครับ ย่อมนะครับย่อมคนครับ ถือว่าลกขนปลาออกแล้วครับ อาจารย์ลกขนปลาออกนะครับถ้ามันดิ้นมันนั่นก็บ่ผิดดอกครับ ถือว่า ให้มันคุ้นแล้วครับมันสิได้จำนะครับ มื้อนี้ก็สีครึ้มๆแล้วอาจารย์ก็เฮ็ดพะเนียดครับเฮ็ดพะเนียด เฮ็ดพะเนียดครับ ครับ ด่างหนึ่งครับอกพะเนียด ครับ นี่ทรงบัวตูมครับอาจารย์ เฮ็ดพะเนียด ก็ไม่ครับไม่เฮ็ดอยู่ครับนี่ ค่อยเฮ็ดไปแล้วอาจารย์เดี๋ยวผมก็ เร่งให้ทุกท่านทุกคนแหละครับ อาจารย์ ตามชิวไปครับ นี่หลังนึงครับ ประมาณนี้แหละอาจารย์ ยังว่าได้ค้อนมากอะอาจารย์ก็ คันได้ค้อนชุดนี้คันได้ค้อนชุดนี้ใส่พะเนียดผมว่า งามครับงาม งามแล้วก็ ความทนทานของมันก็สิดีครับเพราะว่ามันเป็นไม้ แก่ครับไม้แก่ๆครับอาจารย์ นี่สิก็ใส่ได้เลยครับนี่ธรรมชาติดีครับนี่ บ่ต้องดัดบ่ต้องหยังมันเลยอาจารย์บางเทื่อบางอันถ้ามันตรงก็ต้องดัดจักหน่อยอาจารย์ค้อนนะถ้ามันสีตรงๆนะครับ อาจารย์ จังสี่แล้วอาจารย์นี่ดัดจักหน่อยครับ การดัดการหยังก็เริ่มเหี่ยวเด้อาจารย์เนี่ยมามือเดียว แต่ว่าผมบ่ให้มันถือฝนหรอกครับมื้อนี้ ที่ทำการใส่แป้นพิมพ์สองอันนี่แหละครับนี่ อาจารย์ โอ้ยังคิดฮอดอันนั้นคือเก่าอยู่อาจารย์ คิดฮอดหม่องผมไปต่อหมู่บ้านนี่แหละครับอาจารย์ ยังว่านี่โนสิว่าจังไดบ่เนี่ย โอ้เขาทาอยู่ครับอาจารย์หมู่บ้านนี่ กันไป หลายคนก็บ่ค่อยได้ครับเพราะว่าผมก็บ่ค่อยอยากย่างใส่ปานใดอาจารย์ บ่อยากย่างใส่ไก่คันใส่ไก่มันได้อยู่ครับไก่ ไอ้หมู่ไก่พวกก็ได้ก็พอได้อยู่ครับอาจารย์ คันใส่ ก็ไปกินข้าวปลากันซื้อดอกอาจารย์ วันนี้ก็ เรื่องฮ้อน บ่ค่อยมีลมมาในอาจารย์มันครึมๆดอกครับอาจารย์ ประมาณนี้แหละอาจารย์เนาะ จะเอาค้อนนะครับคันบ่มีค้อนก็จักสิวางได้ <laughs> พะเนียดก็ได้เตรียมให้ อาจารย์ทุกท่านที่สร้างมาแล้วครับได้ค้อนดีๆไปใส่ครับ ค้อน งามๆทนๆ เอาอาจารย์ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายอาจารย์ครับก็ คิดบ่ทันหรอกครับจักสิเว้าหยังแหน่เอา บางที่ก็สิ ไอ้ค้อนเศร้าให้เบิ่งครับ ไปกับทีม งานทีมคนในเมืองระเบียงสิก็สิไป อาจจะไปเสาร์หรืออาทิตย์นี่แหละครับก็สิได้ออกต่อนำเพิ่นอยู่ครับ หากินข้าวปลา เอานกไม้ไปละอาจารย์นกเก้าก็ บ่ค่อยได้เอาไป ทางที่ดีก็เอาไปสองต่อละอาจารย์ ทั้งนกไม้นกเก่าจังบ่เสียเที่ยวครับอาจารย์ การต่อนกก็ได้ แต่ว่าผมบ่เคยเอาไปสองวันจักเทื่อเลยครับปีนี้ อย่างไรผมเอาไปต่อเดียวครับต่อเดียวต่อเดียวตลอดเลยอาจารย์ ที่อาจารย์ ที่เขาจะเอาไปสามต่อ ก็มีรุ่นครับมัน มีรุ่นก็ต่อเดียวครับอาจารย์ ตามนั่นแหละครับอาจารย์เอาจังว่ากันครับ ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านที่ ติดตามรับชมครับขอบคุณทุกคอมเมนต์แหละครับอาจารย์ขอบคุณผมอยากตอบทุกคอมเมนต์แหล้วครับว่าความรู้สึก เป็นยังไง ก็ คิดว่าการตอบคอมเมนต์นี่บ่เหลือบากกว่าแรงหรอกครับ ในความ ชื่นชมของอาจารย์ทุกท่านที่รับชมให้ความคิดเห็น ทุกท่านแหละครับให้ความคิดเห็น เอาขอบคุณครับณตรงนี้แหละเอาครับสำหรับคลิปนี้คำนี้แรงนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับอาจารย์ยังพ้อกันคลิปหน้าครับอาจารย์ สวัสดีครับ